เอ ไอ ทำให้เท็จหรือแท้พิสูจน์ไม่ได้ เพียงหูได้ยินหรือตาได้เห็น จำเป็น ต้องใช้ เอ ไอ นั่นเอง ช่วยพิสูจน์ให้ ที่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่า มันหลอกซ้ำไหม เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ เอาปัญหาที่เกิดมาจาก ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ของมนุษย์เราเอง มา เล่าไว้ให้ทันวันตาย คือตายไปแล้ว ก็เล่าไม่ได้ เอามาพูดไม่ได้ ก็เลยเห็นว่า ควรจะเอามาพูดไว้ให้ หลานๆคนรุ่นหลังได้ยินได้ฟังกัน อย่างน้อยก็ เป็นมุมมองของ คนรุ่น ปู่รุ่นตา ที่ล่วงลับ ดับไป เคยมองเอาไว้หรือพูดเอาไว้อย่างนี้ เทคโนโลยี เอ ไอ มันกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ จนนักวิทยาศาสตร์ พูดว่ามันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นสุดท้าย จาก มนุษย์ อย่างเราเรา หลังจากนี้ไปสิ่งประดิษฐ์คิดค้นใหม่ๆ มันจะไม่ได้เกิดจาก การ คิดค้นหรือ เป็นผลิตผล โดยตรงจาก มนุษย์ดั้งเดิม อย่างเราเรา อย่างน้อยๆมันก็ ไม่ได้ อาศัยสติปัญญาของมนุษย์ล้วนๆในการ ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา แต่เราได้พึ่งพา เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มาจนถึง โลกออนไลน์ไซเบอร์อินเทอร์เน็ต และก็ เอ ไอ อย่างในปัจจุบันนี้ เป็นผู้ช่วยในการ ประดิษฐ์คิดค้น มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วต่อจากนี้ไป มันจะเป็นผู้ ประดิษฐ์คิดค้น เป็นหลักแทนเรา และสุดท้าย มนุษย์ดั้งเดิมอย่างเราๆนี้ก็จะ สูญเสียความสามารถ ในการประดิษฐ์คิดค้น คืออย่างน้อยๆก็ ไม่สู้ไม่ทันที่พวกมันทำได้ แล้วเราก็จะต้องพึ่งพาอาศัยมันทั้งหมด แล้วปรากฏการณ์หนึ่งที่ มันมาถึง แล้วก็ทำให้ เรา ทั้งหลาย ไม่สามารถ จะมีบทบาท หรือแยกแยะได้เองอีกต่อไป ก็คือ เสียง คือภาพคือภาพยนตร์ ที่ มันเสมือนจริงเสียจน เราไม่สามารถ แยกเท็จแยกแท้ ได้ เพียงแค่หูเราได้ยิน หรือตาเราได้เห็นอีกต่อไป ซึ่งมันแพร่หลายอยู่บนสื่อโซเชียล ที่ เข้าถึง พวกเราแทบทุกคนบนโลก ผ่านมือถือ หรือ จอทีวีต่างๆนั้น มันเสมือนจริง เสียจนเราแยกไม่ได้ ว่า นั่น เป็น เอ ไอ หรือว่า เป็นเสียงของคนนั้น ภาพของคนนั้นจริงๆ อย่าง ที่กำลังฟังอยู่นี่ หลายคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยไปแล้วว่า ใช่ นายตะวัน ตัวจริงเสียงจริงหรือไม่อย่างนี้เป็นต้น <laughs> ที่สำหรับตัวเองนี้ก็ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกว่า จะไม่ พึ่งพาเทคโนโลยี จนเกินไป คือ แม้ เอ ไอ มันจะ มาแล้ว ระยะหนึ่ง ก็ตั้งใจเอาไว้ว่า จะไม่ ใช้มัน คือ ทำให้ อย่างน้อยก็ เป็นเสียงจริงภาพจริงจากตัวผมเอง ส่วนว่าต่อไปภายหน้า เกิดผมกลายเป็นคนดังขึ้นมา แล้วจะมีคนเอาไปสร้างภาพสร้างเสียงขึ้นมาเลียนแบบ อันนั้นก็ยากที่จะไปห้ามได้ แบบที่เห็นภาพคนดังในอดีต ทั้งพระทั้งโยม เช่น ภาพและเสียงของหลวงปู่พุทธทาสที่ถูกเอามาสร้างมาแต่งใหม่มากมายอย่างนี้เป็นต้น ก็คงไม่สามารถที่จะไปห้ามใครได้ ทีนี้พอเราไม่อาจจะแยกแยะได้ด้วยตัวเราเองว่าอันไหนเท็จอันไหนแท้ แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์หรือโปรแกรมเมอร์ โดยเฉพาะด้าน เอ ไอ ด้านปัญญาประดิษฐ์นี้ ต่างก็รู้ดีว่าที่จริงเราก็สามารถจะแยกได้เหมือนกันว่าอันไหนเป็นภาพหรือเสียงจริงจากเจ้าของภาพเจ้าของเสียงแท้ๆ กับอันไหนที่ถูกสร้างหรือผลิตดัดแปลงขึ้นมาจาก เอ ไอ อันนี้คนที่จะแยกแยะให้เราได้ก็คือ เอ ไอ นั่นเอง แต่ทีนี้มีอะไรการันตีหรือรับประกันเราได้ว่า เอ ไอ ที่เราเอามาช่วยแยกแยะให้นั้น มันจะไม่หลอกเราซ้ำอีก นี่ก็เลยเป็นนั้นว่ามันก็มาถึงจุดที่เราจะต้องพึ่งพา เอ ไอ ช่วยแยกเท็จแยกแท้ให้กับเรา โดยที่เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าไอ้ที่มันแยกมาให้นั้น มันหลอกเราซ้ำหรือไม่ เราก็เลยต้องเชื่อมันไปตามเหตุปัจจัยหรือตามข้อจำกัดทางประสาทสัมผัสของเรา คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา มันก็สัมผัสไปได้ เท่าที่เราเคยชินมา แต่ทีนี้พอ สิ่งประดิษฐ์ที่เราเป็นคนสร้างมาเองในตอนแรก ก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ นี้ มันเกิด เก่ง <laughs> เกิน กว่าที่เราเคยคิดเอาไว้จนถึงขั้นกับ เหมือนกับผู้วิเศษ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ บันดาล ทั้งภาพทั้งเสียง มาเหมือนกับ ของจริงชนิดที่ ดู ด้วยตา ฟังด้วยหู ตามธรรมชาติธรรมดาของเราเอง นี่ เราแยกมันไม่ออก หรือพิสูจน์มันด้วยตัวเราเองไม่ได้ ว่ามันเท็จหรือมันแท้ ก็จำเป็นที่จะต้อง ให้ เอ ไอ นั่นแหละมันช่วย แยกให้พิสูจน์ให้ แล้วพอมันพิสูจน์ออกมาอย่างไร บอกว่าอันนี้เท็จ อันนี้แท้ เราก็ได้แค่เชื่อมันไปอีก เพราะเราก็ไม่มี ความสามารถทางประสาทสัมผัสใดๆที่จะไปตัดสินได้ ว่า อันไหนเท็จ อันไหนแท้ สุดท้ายเราก็ต้อง แค่เชื่อใจ เอ ไอ กันไป นี่คงจะเป็นจุดเริ่มต้น อันหนึ่งซึ่งโลกอนาคตต่อไปภายหน้า เราจะต้องพึ่งพา เอ ไอ มากขึ้นมากขึ้น จนถึงขั้นกับในที่สุด เอ ไอ ไซบอร์ก ก็จะกลายเป็นผู้ปกครองเรา เพราะเมื่อ เขาอยู่ในฐานะของ ผู้ ฉลาด เหนือกว่า เราซึ่งเป็นคน โง่เขลาเบาปัญญากว่าก็จะต้อง อยู่ภายใต้ปกครองเขาเป็นธรรมดา นี่ก็เลยทำนายได้ว่า ไอ้ที่นักวิทยาศาสตร์ โปรแกรมเมอร์ เขาพูดมาระยะหนึ่งแล้วว่า ต่อไปภายหน้า เอ ไอ ไซบอร์ก ก็จะ มาครองโลกแทนเรา <laughs> นี่ ก็น่าจะเห็น เป็นเราๆแล้วว่าความจริงนั้น มัน ใกล้เข้ามาแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา ซึ่ง คนรุ่น ผมนี้ ใครที่สุขภาพดี <laughs> ร่างกายแข็งแรง อยู่ไปได้อีก ยี่สิบสามสิบ ปี ก็อาจจะทันเห็น ส่วนตัวผมวางไว้เตรียมตัวตายตายก่อนตาย พอใจแล้วที่อยู่มาได้ถึงวันนี้ ก็ไม่ได้คิดอะไร ถ้าโชคดีอยู่ไปได้ก็อยากจะอยู่ไปอีกสัก ยี่สิบสามสิบ ปีเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้ามันอยู่ไม่ได้ อีกห้าปีสิบปีเท่านี้ก็ ขอบใจขอบคุณธรรมชาติ <laughs> ที่ให้โอกาสได้อยู่มา ความจริงอยู่เกิน ห้าสิบ ปีก็เคยคิดว่า นั่นอยู่มานานเกินคาด ได้ใช้ชีวิตคุ้มเกินคุ้มแล้ว <laughs> แล้วยังไม่พอต่อมาได้อีกถึง หกสิบ ปี นี่ก็ เกินคาดยิ่งกว่าเกินคาดขึ้นมาอีก ก็เลยไม่ได้ รู้สึก อะไร <laughs> คือจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว ที่ พูดอะไรทำอะไรไว้ ตั้งแต่หลังอายุ ห้าสิบ ปีเป็นต้นมา ตอนนี้ก็ หกสิบเอ็ด ปีแล้วนี่ ก็เป็นไปในลักษณะ ทำไว้พูดไว้ให้ทันวันตายทั้งนั้น <laughs> ไม่ได้มีความคิดอะไรที่จะ ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เพื่อตัวกูของกูซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตามายาสมมติ ส่วนความจริงแท้ตามปรมัตถสัจธรรม มันเป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา ดังนั้นเมื่อเห็นอยู่ว่ามันเป็นแค่ ธาตุตามธรรมชาติธรรมดา ในธรรมชาติ ก็แค่ พูดแค่ทำ เอาไว้คืนให้กับธรรมชาติตอบแทนคุณธรรมชาติที่ให้โอกาสได้มีชีวิตมาก็เท่านั้น ครับวันนี้ก็ เอาเรื่องที่ทุกคน ก็กำลัง ผจญหรือ เผชิญ ประสบพบเห็น หรือได้ยินได้ฟังอยู่กับตากับหูของตัวเองอยู่แล้ว ว่า ภาพบนโลกออนไลน์ไซเบอร์บนมือถือที่ทุกคนใช้สื่อโซเชียลกันอยู่ แทบจะเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันนั้น มันปรากฏชัดเจนแล้วว่า เราไม่อาจจะ พิสูจน์เท็จหรือแท้ได้ด้วยตัวเองอีกต่อไป จะต้องพึ่งพา เอ ไอ ให้ เป็นผู้พิสูจน์ให้ แล้วเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า ถูกมันหลอก ซ้ำเข้าไปอีกหรือเปล่า <laughs> เป็นอย่างนี้เรื่อยไป ก็ ต้อง ดำเนินกันไปตามธรรมชาติธรรมดา แล้วก็ตามเทคโนโลยีตามปัญญาประดิษฐ์ ที่เราพากันคิดค้นขึ้นมา สุดท้ายเขาก็ต้องมามีอำนาจเหนือเรา ซึ่งก็เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาครับ